โรงเรียน Bandonchiangyuen สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 2 บริหารงานโดย นางสาววันวิษา โม้ดา ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาดังนี้
ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูพัฒนาหรือนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างเหมาะสม และได้รับรางวัลประกวดสื่อสร้างสรรค์ ส่งเสริมภาพลักษณ์ สพฐ รางวัลระดับเหรียญทองแดง มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น และการแก้ปัญหาต่างๆ จากการรวมกลุ่มชุมชน มีการพัฒนาทางวิชาชีพครูเป็นประจำ
ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการปรับปรุงพัฒนาสถานที่ให้มีความปลอดภัย สวยงาม และเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ 2568 คะแนน 98.53 ระดับผ่านยอดเยี่ยม
ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมว่ายน้ำเพื่อชีวิต กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา กิจกรรมอบรมจริยธรรมและสวดมนต์วันศุกร์ โครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารเสพติดในเด็กนักเรียน กิจกรรมวันสุนทรภู่ และกิจกรรมปราสาทผึ้งสร้างสรรค์ ซึ่งนักเรียนโรงเรียน Bandonchiangyuen ได้มีส่วนร่วมในการจัดทำปราสาทผึ้ง เพื่อร่วมประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2568 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน เพื่อสร้างโอกาสให้นักเรียนมีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้พัฒนานวัตกรรม การบริหารโดยใช้ชุมชนเป็นฐาน สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน The Don Model เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน
ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประสานงานกับเครือข่ายต่างๆ เพื่อร่วมพัฒนา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เรื่องการสานกระติบข้าว จากกลุ่มเครือข่ายผลิตภัณฑ์จักสานไม้ไผ่ Bandonchiangyuen
จากการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายทำให้โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากชุมชนและเครือข่ายต่างๆ ในการสร้างหลังคาโดมสนามเด็กเล่นจำนวน 20,000 บาท งบประมาณในการต่อเติมหลังคา เทพื้นคอนกรีตอาคารอนุบาลจำนวน 35,000 บาท และงบประมาณในการสร้างที่แปรงฟันให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 39,000 บาท
ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองเป็นประจำ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน ทำให้สถานศึกษาได้รับการยกย่องจากหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ เป็นสถานศึกษาขับเคลื่อนการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษา เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้บริหารพลเมืองดีต้นแบบ ระดับยอดเยี่ยม ของศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และครูได้รับคัดเลือกให้เป็นครูพลเมืองดีต้นแบบ ระดับดีเลิศ ของศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร
การพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบการพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียน Bandonchiangyuen ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ส่งผลให้โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน มีรูปแบบการบริหารงาน ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ผู้เรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ตามเป้าหมายที่หลักสูตรสถานศึกษาได้กำหนดไว้
อยากเล่นต่อกดเงินเสียตังค์อย่างนี้ได้ไหม เราต้องรู้เราต้องรู้เท่าทันเขา เราต้องไม่ตกเป็นเหยื่อเขานะคะ ในเรื่องของพอประมาณ มีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเห็นไหมเศรษฐกิจพอเพียงใช่เกี่ยวกับเรื่องการปลูกผักอย่างเดียวไหมปลูกข้าวไหมไม่
โรงเรียนบ้านดอนเชียงยืน เป็นสถานศึกษาไฉไล ปลอดภัย มีคุณภาพ และมีความสุข